แบบฝึกที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เทคนิคและการเคลื่อนไหว A ส่งขวางสนามไปให้ B B ชิ่งกลับคืนให้ A แล้ว A ส่งผ่านระหว่างหลักไปให้ C C ชิ่งให้ B ที่วิ่งขึ้นมารับบอลข้างหน้ากรวย ก่อนจะส่งผ่านกรวยไปให้ C ที่หน้าหลักในฝั่งตรงกันข้าม C เลี้ยงหลบหลักไปยังจุดเริ่มต้น